อยู่
ใช่วิ่งแล้ว
เออ
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
มีซ้ำเลยนะ ในบ้านนี้อีกนะบ้านนี้เลยปั๊ม
Watch out!
โอเคโอเค
ด้านล่าง บันได
สอง
ชั้นสองอ่ะ น็อกน็อกน็อก ดูเป็นชั้นสองเลย น็อกน็อกน็อก
นี่แหละเข้ามุมแล้ว
เหมือนจะมีขวามืออีกว่ะ
จะมีตีหนึ่งว่ะ
ไม่รู้
เข้ามาเข้ามา โอ๊ย โอ้เรียบร้อยตายจริง
ขวาขึ้นขวาอ้อมอ้อม อะไรวะ อ๋อ
โอเค
ใช่แล้ว ได้ยินเสียงนะเราอยู่แถวนี้นะ ว้ายพี่บีทหันขวาหน่อยพี่พี่บีครับหันขวาหน่อยครับ พี่บีครับหันขวามาหน่อยพี่บีทเป็นเน็ตเลย
เอาเพชรลอยก็
พี่เพชรหน่อย
หลังโกดังตัวนึง
โกดังน็อกตัว
สวยสวย
หลังโกดังหัวตัว สองชั้นน็อกสองสองชั้นเหลืออีกตัวหนึ่ง
มันไม่น็อกหรอ
น็อก
เอาพี่ ฟ้าน็อกอีกตรงป้อมหน้าบ้านมีนะป้อมฟ้า
โอเคโอเค
ป้อมฟ้าตายเลย
ไม่มีโล่ด้วยวะโหเดินโล่งเฉย
เลือดรถไปไหนแล้ว ตัวหลังบันไดตายเลย น่าจะหมดแล้วแหละสองคือสองหมดแล้ว
ไปไปไปขึ้นมาขึ้นมาพี่
เฮ้ย ไม่มีคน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  คนอยู่จิ๊กซอว์
บ้านแอลโห
สงครามเย็น
โอ้โดนแน่เลยกู
นี่มันตึกเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละ เอาก็เบิดเป็นหนึ่ง ไอ้มอนเติมยาอยู่อีกหนึ่ง ตายเบ็ดเลยพี่พีทเห็นแล้ววะ
เอาดิ
พี่พีทเห็นแล้ววะ
เอาดิเอาดิ
หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำ หนึ่งหนึ่ง หมดที่
หนึ่งตัวอยู่ไหน
หมดหมด
โอ้หมด ได้แล้วได้บอสจัดไป มา
รถมอเตอร์ไซค์
อุ้ยผมโดนยิง
บอย
อ๋อสามชั้นสามชั้น
Awesome. Location.
แต่ได้พี่ชิว ยิงไม่ได้หรอกเหลือสามชั้นชั้นสองชั้นสองนะระวัง
เพชรเราลุย เนินเนินเพชรเนินเนิน
Watch out!
เอ้ยหลังบ้านสามชั้นมีขวามือจากสามชั้นอะเห็นปะตรงต้นไม้หนึ่งโต๊ะ วิ่งใส่เลยว่ะ เอา ออกมาเออมันดึงกันแล้วนะเอ้ยยังว่ะมันจะวิ่งเข้าไปดึง
หลังคาหลังคา
เพื่อนนอนยิง ขวามือนี่นอนอยู่นอนอยู่สองตัวนะสองตัวนะมีตัวนอนด้วยกล้อง
อ๋อจักรยาน
หรือเพชรขวามือ มาทุกคู่เลยต้นไม้ ต้นไม้น็อก เฮ้ยเฮ้ยในนี้ในนี้
Watch out!
ลงไปลงมาลง ลงลงลง
เล่นให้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 
เห็น
ตรงหินนะ ดูมันแรงเกินพี่ ลงไม่ได้ สวย
กล้องกล้อง ละสโมกหน่อยกล้อง
Watch out!
เอาไป นิดหน่อย ไปไป คนเหรอคนเหรอเปิดมุมซ้ายแล้วกัน เออ
Marked a location.
อก โอ้ยเฮียเอ้ย
Blue.
เก็บลง
Killing spree for the blue team!
โอ้ย
สองตัว
ไม่ได้เลยวะ เหี้ย
I need a weapon.
You're about to win.
สอรี่แต่ว่า เกลียดตัดอะ
Mercy!
จะตายโอ้ย
หลังมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Watch out! Kill! Cover me!
ทำไมยิงไม่ตายเลยวะ
Blue team victory.
จริงจริงไม่ตายจริง
เบื่อ
Nice! Expired! Reloading! Expired! Enemy dead! Expired! Expired!
แล้วฉัน